สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักรายเดือนนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมปี หกห้า นะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวราศีเมษนะคะ ชาวลัคนาเมษ การแบ่งวันที่ของช่องเมเม่นะคะ แบ่งได้ทั้งตะวันตกแล้วก็แบบไทยนะคะ ยินดีต้อนรับชาวสองทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเมย์ขอเริ่มคำทำนายจากไพ่มูโนโลจีนะคะ ค่ะ ไพ่ที่ได้นะคะมี trust all will be well นะคะ release control แล้วก็ keep your heart open เอ่อ ช่วงนี้คุณอาจจะสังเกตได้ถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะ หลายๆอย่างในชีวิตของคุณรอบๆด้านเลย อย่างที่บอกว่ามีการโยกย้ายของดาวสำคัญก็คือดาวมฤตยูตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคม เอ่อ ชีวิตก็จะมีสิ่งที่ดีขึ้นเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ในหลายๆท่านนี่ก็มีการแชร์เข้ามาในคอมเมนต์ว่า เอ่อ มีสิ่งที่ดีๆนะคะ ทางด้านการงานความสัมพันธ์อะไรดีขึ้น เอ่อ ช่วงนี้อยากให้คุณลอง เหมือนกับปล่อยไปตามธรรมชาติอะ ไม่ต้องไปพยายามที่จะควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างว่า อ่า ในเมื่อบอกว่าดวงเปลี่ยนแล้วมันจะต้องดีขึ้นทันที อย่างนู้นอย่างนี้อะไรแบบเนี้ยนะคะ จักรวาลอยากให้คุณแบบ release control ก็คือ ปล่อยให้จักรวาลเขาทำงานนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะจัดสรรสิ่งที่เหมาะสมคู่ควรนะคะ มาให้ในแต่ละคนนะคะ ก็รอรับสิ่งดีๆนะคะ แบบใจเย็นๆ แล้วก็ให้เชื่อมั่นในพลังของจักรวาลว่า เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ trust all will be well ก็คือเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะ มีพัฒนาการไปในทิศทางที่มันเป็นบวกนะคะ อะไรที่มันเคยแย่ อะไรที่มันเป็นปัญหาเนี่ย มันก็จะหมดไป แล้วก็สิ่งที่ดีๆเนี่ย มันก็จะเข้ามาแทนที่นะ อย่างที่เมย์บอกเสมอไม่มีใครหรอกดวงดีตลอด หรือว่าไม่มีใครหรอกที่ดวงแย่ตลอดนะคะ มันก็จะเอ่อเป็นวัฏจักรอะนะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เราต้องรับมือกับมันให้ได้ แต่ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่ดีแล้วนะคะ ของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ เตรียมตัวต้อนรับสิ่งที่ดีได้เลยนะ Keep your heart open นะคะเอ่อช่วงนี้ถ้าเกิดมีอะไรที่เราไม่คุ้นไม่ชินผ่านเข้ามาเป็น opportunity อะไรต่างๆ คว้าไว้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ปกติแล้วเราเนี่ยอาจจะไม่ได้คุ้นเคยกับสิ่งนั้นนะคะมียกตัวอย่างแล้วกันเช่นงาน งานบางอย่างที่เราไม่เคยทำมาก่อน บางทีเจ้านายอาจจะให้งานที่มัน challenge มา อยากให้รีบคว้าสิ่งสิ่งนั้นไว้ เพราะมันเป็นโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้มันดีขึ้นนะคะ หรือเรื่องความสัมพันธ์เช่นเดียวกัน อาจจะไปเจอคนที่เมื่อก่อนไม่เคยเดทด้วยแบบนี้นะคะ อาจจะอายุต่างกันไลฟ์สไตล์ต่างกันมากๆอะไรแบบนี้ คือจักรวาลบอกว่าตอนนี้นะเขาจะส่งสิ่งที่ดีและคู่ควรน่ะมาให้คุณแล้ว อยากให้คุณเปิดใจนะคะ รับสิ่งที่ดีตรงนั้น บางทีเราภาวนาทั้งชีวิตเลยนะว่าอยากได้นู่นนี่นั่น แต่พอเขาส่งมาให้จริงๆเราไม่เปิดรับนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่จักรวาลจะสื่อสารกับชาวเมษว่าเขากำลังจะส่งสิ่งที่ดีๆที่คุณต้องการมาให้แล้วนะ แต่คุณต้องทำตัวเองให้พร้อมนะคะ ที่จะรับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็อย่าไปเหมือนกับเร่งรัดอะไรนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลา แต่ว่า การันตีได้เลยว่าสิ่งที่จะเข้ามาหลังจากนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะคำทำนายในส่วนของ tarot นะคะ เปิดทั้งหมด แปด ตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งแรกนะคะ ตัวตนของชาวเมษ ตำแหน่งที่สอง ตัวตนของแฟนของคุณเมษนะคะ ตำแหน่งที่สามนะคะ เป็นสิ่งที่ต้องระวังในความสัมพันธ์นะคะ ตำแหน่งที่สี่ พลังงานที่คุณสองคนมีร่วมกัน ในตำแหน่งที่ห้านะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้นะคะ ตำแหน่งที่หก มุมมองที่เขามองคุณนะ ตำแหน่งที่เจ็ดนะคะ อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์ แล้วก็จะเป็นบทสรุปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูท้ายสำรับก่อนนะ สี่ถ้วยกับหัวนะคะ ห้าเหรียญกับหัว หกคทากับหัว แล้วก็มี High Priestess นะคะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คุณน่าจะผ่าน มรสุมพอสมควรกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหน เมย์มองว่า ในเดือนสองเดือนที่ผ่านมาน่าจะมีการขัดแย้งกันนะคะ การหันหลังให้กันระหว่างคุณแล้วก็คนรัก อาจจะมีช่วงเวลาที่คุณอยู่ไกลกันเหมือนเหมือนเทกันอะนะแบบเอ่อไม่คุยกันบล็อกกันอะไรแบบนี้นะคะ การพูดกันไม่เข้าใจ หันหลังให้กันแล้วก็เอ่อหกคทาที่กลับหัวตรงนี้น่าจะหมายถึงการทำอะไรที่ไม่ถูกใจอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วก็เกิดเป็นข้อพิพาท นะคะ High Priestess กลับหัว แต่อย่างไรก็ตามมองว่ามันจะค่อยๆคลายไปนะ เพราะว่าไอ้เรื่องของการคิดมากนะคะ เรื่องปัญหาเก่าๆเนี่ย มันไม่ได้จะอยู่ไปตลอดนะคะ อย่างที่บอกว่าสิ่งดีๆมันจะค่อยๆมาแทนที่สิ่งที่ไม่ดี แต่แน่นอนอะเท่าที่เมย์ดูเนี่ย หลายๆท่านน่ะมีความเครียดนะคะ หรือว่าเพิ่งผ่านพ้นช่วงที่ไม่ดีมานะ ก็แนวโน้มก็จะดีขึ้นนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ดีแบบ พลิกเลยอะหน้ามือเป็นหลังมืออะไรแบบนั้น โดยเฉพาะใครที่แต่งงานกันแล้วเมย์มองว่าค่อนข้างมีช่วงเวลาที่เป็นสเปซเป็นที่ว่างระหว่างคุณสองคนพอสมควรเลยนะคะ มีการถอดใจไปแล้วอะนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในแต่ละตำแหน่งเลยเนาะ คุณเมษนะคะ เดือนนี้เจ็ดคทาขึ้นมากับหัวนะคะ มีมีบางเรื่องที่คุณเมษเนี่ยอาจจะ เหมือนถอดใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเจ็ดคทาปกติถ้าตั้งตรงมันจะแปลว่าเรามีกำลังใจหรือว่ามีความมุ่งมั่นที่จะไปต่อถึงแม้ว่าเอ่อบางสถานการณ์เนี่ยเราเห็นอยู่ว่าอุปสรรคเยอะนะคะ หรือว่าเป็นเรื่องยากนะ แต่ว่าพอเจ็ดคทาขึ้นมากับหัวในเดือนนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของท้อแท้นะคะ บางทีมันจะมีคนกำลังจะดวงดีอ่ะเมย์บอกไว้ก่อนเลยว่ามันจะมีอุปสรรคที่เข้ามาแหย่เราอ่ะว่าเราแข็งแกร่งพอไหม คืออยากให้คุณในช่วงของเดือนสิงหาเนี่ย เอ่อตั้งมั่นมุ่งมั่นนะคะ ว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ทุกเรื่องนะคะ แล้วก็ไอ้สิ่งที่พยายามจะเข้ามาเป็นอุปสรรคเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะพ่ายแพ้ไปนะ อยากให้คุณมีความอดทนนะคะ แล้วก็เจ็ดคทากับหัวในอีกบริบทหนึ่งอาจจะหมายถึงคนที่ไม่ได้มีการต่อต้านนะคะ ในเชิงความสัมพันธ์น่ะ เหมือนกับว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะมีอคติมีกำแพงในใจสูง แต่ว่าในช่วงนี้คุณอาจจะเปิดใจรับ คนคุยคนนี้หรือว่าแฟนนะคะมากขึ้น หรือยอมรับในตัวตนของสามีหรือภรรยาตัวเองมากขึ้นนะคะ คืออคติอะไรต่างๆเนี่ยลดลง คือไม่ได้ตั้งป้อมตั้งการ์ดว่าจะต้องเอาชนะอะไรกันแบบนั้นนะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูพลังงานเขาเป็นราชินีนะคะ ถือถ้วยขึ้นมากับหัว สิ่งที่แฟนต้องระวังก็คือ อาจจะมีบางเรื่องแหละที่เขาเอ่อผิดหวังบ้างนะคะ โชคไม่ดีบ้าง ถ้าเป็นเรื่องทั่วๆไป หรือว่าสุขภาพอะไรเงี้ยต้องระมัดระวังนะคะสำหรับใครที่ป่วยอยู่ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์มันก็จะมีบ้างที่คุณอาจจะน้อยอกน้อยใจกันนะคะ แต่เท่าที่ดูแนวโน้มอย่างที่เมย์บอกว่าเดี๋ยวดีขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งที่เราระวังได้ก็คือว่าเดือนนี้แฟนค่อนข้างเซนซิทีฟนะคะ หลายๆท่านอาจจะมีแฟนที่เซนซิทีฟนะสำหรับชาวเมษ คุณก็เหมือนกับว่าต้องพยายามเปิดใจอะค่ะ แล้วก็ให้ความอบอุ่นนะคะ ความเข้าใจกับแฟนให้มากนะคะ โดยเฉพาะช่วงสิงหาคมนี้ อาจจะมีเรื่องเข้าใจผิด เรื่องน้อยอกน้อยใจอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเดี๋ยวมัน เอ่อถ้าปล่อยไปมันอาจจะเป็นแบบปัญหาที่มันลุกลามบานปลายนะคะเราเห็นอย่างเงี้ยเราก็ป้องกันไว้ก่อนได้แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังคือความเครียดนะคะเนี่ยคนที่กำลังจะดวงดีจะมีสิ่งไม่ดีเข้ามาก่อนเพื่อเหมือนกับทดสอบเราอย่างที่ไม่บอกอันนี้ไม่เน้นจะมีบางเรื่องที่ทำให้คุณเครียดทั้งสองฝ่ายนะคะยังไงต้องพยายามจัดการกับตรงนี้ให้ดีเพราะว่าสิ่งที่มันรอเราอยู่คือการประสบความสำเร็จนะคะพลังงานบวกทั้งหลายที่เมย์เปิดให้ตั้งแต่โลจีอะนะคะให้ตั้งมั่นไว้ในสิ่งที่จะเป็นสิ่งที่โชคดีดีกว่านะคะอะไรที่เข้ามาทำให้วอกแวกในเดือนนี้ก็ต้องพยายามจัดการกับมันให้ได้นะคะ พลังงานที่มีร่วมกันดีมากเป็น The Strength ซึ่งหมายถึงการรอมชอมนะคะการเข้าใจกันการไม่ได้อยากจะเอาชนะค้าคานกันนะคะสุดท้ายคุณสองคนน่ะรู้ใจตัวเองแล้วแหละว่ายังไงก็คือคนนี้แหละนะคะที่เราเนี่ยอยากที่จะอยู่ด้วยนะคะอยากไปต่อดังนั้นเมย์ก็เลยบอกว่าไอ้อุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ยมันจะทำอะไรชีวิตรักของคุณสองคนไม่ได้หรอกนะคะเพราะว่ายังไงคุณก็ยังยอมกันนะ เอ่อสิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ The Magician นะคะแฟนตอนนี้จริงๆเขารักคุณมากนะคะเขามีความหวังในความสัมพันธ์นี้มากไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหน การที่มีคุณอยู่ในชีวิตเนี่ยเหมือนเป็นปาฏิหาริย์ในชีวิตเขานะคะเขาก็อยากจะสื่อสารตรงนี้ให้คุณรู้ว่า ไม่ว่าเขาจะแสดงออกอย่างไรเขาอาจจะเซนซิทีฟนะคะขี้น้อยใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไงเนี่ยเขาก็พึงพอใจอย่างมากเลยที่มีคุณในชีวิตนะคะตรงนี้อยากให้ทราบไว้เนาะแล้วก็มุมมองที่เขามองคุณนะคะเด็กถือเหรียญกลับหัวบางครั้งเนี่ยชาวเมษอาจจะ ยุ่งวุ่นวายอยู่กับเรื่องอื่นๆนะคะในช่วงของสิงหาคมบางทีแฟนเกิดอาการน้อยใจมีความรู้สึกว่าเราเอาใจออกห่างหรือว่าเราให้เวลาเขาน้อยไปนะคะให้ความรักกลับไปสู่เขาเนี่ยน้อยเกินไปอันนี้ต้องระวังเลยนะไพ่ก็คือแบบเป็นในลักษณะเดียวกันนะคะพลังงานว่าระวังแฟนน้อยใจนะคะเพราะว่าคุณเองเนี่ยอาจจะมีเรื่องวุ่นวายต้องไปจัดการไม่ค่อยมีเวลาตรงเนี้ยนะก็เมย์มองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยแหละเพราะยังไงเนี่ย ไอ้ความรักที่แบบที่เขามองในในตัวคุณเนี่ยมันมหัศจรรย์มากอยู่แล้วนะคะแต่ก็อาจจะมีเรื่องผิดใจกันบ้างเรื่องน้อยอกน้อยใจกันบ้างตรงนี้มันป้องกันได้นะคะ เอ่ออิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์มาเป็นเจ็ดดาบเลยนะคะเนี่ย เจ็ดดาบเก้าดาบอยู่ตรงกันก็คือชัดเขาต้องการจะทดสอบเราจริงๆนะคะถ้าเราผ่านบททดสอบนี้ไปได้อีกแค่ครั้งเดียวนะคะสิ่งที่รออยู่ตรงหน้าก็คือสิ่งที่มันเป็นเรื่องดีๆแล้วนะคะอยากให้คุณอดทนในเดือนนี้อาจจะมีอุปสรรคมีการดีเลย์นะคะมีปัญหาอะไรที่เข้ามาให้เราต้องแก้ไขเฉพาะหน้าบ้างแต่มองว่าคุณเอาอยู่ทุกอย่างนะคะ มาดูที่บทสรุปนะ เจ็ดถ้วยนะคะอย่างที่บอกเลยว่ามีเรื่องหลายอย่างให้คิดให้ทำนะคะบางครั้งก็เกิดความสับสนเหมือนกันแต่ว่าเอ่อมันไม่ได้ไม่ใช่สิ่งที่เป็นปัญหาใหญ่อะไรอะนะคะก็คือว่าถ้ามีอะไรมาให้ทำเยอะคุณก็จะเคลียร์ไปทีละอย่างทีละอย่างแบบนั้นนะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยแฟนคุณก็จะเข้าใจในตัวคุณอยู่ดีว่าคุณไม่ได้แบบเอาใจออกห่างหรือว่าละทิ้งเขาเพียงแต่ว่าคุณอาจจะมีอะไรที่ต้องแก้ไขนะคะที่เป็น challenge ในชีวิตในช่วงสิงหาคม ค่ะไพ่ challenge ก็ขึ้นมาอีกนะคะ อัศวินถือคทากลับหัว อาจจะมีการ delay ของการเดินทาง คุณเมษอาจจะวางแผนเอาไว้ว่าคุณจะเดินทางไปไหนนะคะ คุณจะย้ายที่อยู่อะไรเงี้ย แต่ว่าอุปสรรคแปลกๆที่เข้ามาอาจจะทำให้คุณเนี่ยต้อง delay ไปนะคะ ตรงนี้คุยกันให้รู้เรื่องแล้วกันนะคะ กับคนรักนะคะ แล้วก็พยายามปรับใจตัวเองอย่าไปใจร้อนมากนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะดีแล้วนะ มีไพ่ Ace of Pentacles กลับหัวนะคะ การ delay ตรงนี้นะคะ หรือว่าอุปสรรคตรงนี้อาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยที่ควรจะดี ควรจะแบบได้ลงเอยกัน ได้เจอกัน ได้อยู่ด้วยกัน หรือว่ามั่นคงแล้วเนี่ย ก็อาจจะต้องแบบเลื่อนออกไป แต่ว่าไม่ได้บอกไม่ได้แปลว่าความสัมพันธ์คุณไม่ได้มั่นคงนะคะ หรือว่าจะไม่ได้ลงเอยนะ อันนี้ใจเย็นๆแล้วกันนะคะ แล้วก็สุดท้าย Tower ที่กลับหัวนะคะ ตรงนี้หมายถึงว่า ทุกปัญหาที่มารุมเร้าทำให้ความสัมพันธ์จะดูเหมือนเปราะบางเนี่ย มันทำอะไรความสัมพันธ์ของคุณไม่ได้ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย คุณสองคนเอาชนะได้นะคะ คุณไม่ยอมให้ความสัมพันธ์นี้พังทลายไปอย่างแน่นอนนะคะ ยังไงเป็นกำลังใจให้นะ เดือนนี้เมย์มองว่าน่าจะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วแหละ ที่ชาวเมษจะมี challenge นะคะ เพราะว่าคุณเจอมรสุมมาตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมานะคะ จากดาวมฤตยูนะคะ ดาวมฤตยูย้ายออกไปแล้วนะ ก็รอรับสิ่งที่ดีได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายในส่วนของไพ่ Oracle นะคะ มีไพ่ Keep an Open Mind ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้จักรวาลสื่อสารกับคุณชัดเจนมากว่าให้เปิดใจนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ คุณอาจจะต้องเจอกับคนรักที่ไม่เหมือนกับในอุดมคตินะคะ อาจจะไม่เคยคบกันแบบนี้มาก่อน ความแตกต่างทางอายุ ไลฟ์สไตล์ ความคิดนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วก็หมายถึงว่าในช่วงนี้ตัวแฟนของคุณหรือสามีภรรยาคุณเนี่ยอาจจะมีอะไรที่แปลกใหม่เข้ามานะคะ โตขึ้นแต่ว่าอาจจะโตในลักษณะที่คุณไม่เคยเห็นเขาในด้านนี้มาก่อน ก็อยากให้คุณเปิดใจรับนะคะ ในสิ่งที่เขาเป็นนะ คนเราอะนะคะ โตขึ้นเรื่อยๆทุกวันอยู่แล้วนะคะ มันไม่ใช่ว่าเรื่องโตทาง physical แต่มันเป็นเรื่องโตทาง wisdom นะคะ คือเขาก็อาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนไป เราก็ต้องแบบเหมือนกับเปิดใจยอมรับตัวของคนรักของเราในแบบที่เขาเป็นด้วยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีเนาะ ก็มีไพ่เฟิร์ดนะคะ ความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าเวลาไม่มีให้กัน มีอุปสรรคเข้ามาทำให้คุณเมษหงุดหงิดร้อนใจนะคะ หรือว่าท้อถอยบ้าง แต่แฟนจะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับคุณนะคะ ความสัมพันธ์จะราบรื่น It is safe for you to love นะคะ มันปลอดภัยนะคะ ที่จะรักกันนะคะ ปลอดภัยที่จะไปต่อ ถึงแม้ว่าบางคู่อาจจะเคยมีปัญหาแหละ ระหองระแหง แต่ไม่ได้แปลว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นจะทำให้ความสัมพันธ์ที่มีพื้นฐานที่ดีเนี่ยนะคะ มันต้องจบลงนะ ทนอีกนิดเดียวนะคะ ไม่ไม่น่าที่จะแบบมีอะไรทำให้คุณกลุ้มใจได้อีกนะคะ ในช่วงของเดือนหน้านะสำหรับสิงหาคมก็อาจจะเป็น challenge สุดท้ายแล้วแหละเมเมมองดูนะคะ เพราะว่าในทางโหราศาสตร์เนี่ยเขาให้ความรู้แบบนี้เสมอว่า คนกำลังจะดวงดีอ่ะก็จะมีอะไรเข้ามาเป็น challenge ให้เราต้องฟันฝ่าไปเหมือนกับ ครั้งสุดท้ายอ่ะนะคะ แล้วเราก็จะได้รับสิ่งที่มันดีๆ ชีวิตก็จะแบบสดใส เมว่าชาวเมษไม่กลัวเพราะว่าทนมานานแล้วนะคะ อีกแค่นิดเดียวก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเนาะ เป็นกำลังใจให้แก่กันและกันนะคะ ใครอยากจะคอมเมนต์ระบายอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ขอแค่เป็นคอมเมนต์ที่สุภาพก็พอนะ No need to worry นะคะ unlikely แล้วก็ compromise นะคะระมัดระวังเรื่องของการเข้าใจผิดนะคะต่างๆสิ่งต่างๆที่เข้ามาเป็นอุปสรรคในชีวิตบางทีอาจจะเป็นแค่เรื่องที่แบบเป็นเรื่องเล็กแต่เรามองเป็นเรื่องใหญ่อะไรแบบนี้ก็ดูให้ดีแล้วกันนะคะระมัดระวังเรื่องของเอกสารด้วยนะจัดการอะไรเกี่ยวกับการงานนะคะ No need to worry จริงๆก็ไม่มีอะไรที่ต้องวิตกกังวล เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือจักรวาลเขากำหนดอะแหละว่าให้เป็น challenge นะคะเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ compromise ก็แปลว่าสามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ทุกอย่างที่ดูยุ่งยากในตอนนี้ได้หมดนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงนะทุกสิ่งทุกอย่างกำลังแบบไปในทิศทางที่ดีแล้ว เรื่องที่คุณเคยผิดใจกันหนักๆอะผ่านไปแล้วนะคะ อันนี้เมย์เน้นว่ามันจะไม่เกิดการผิดใจกันอีกนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ปรับความเข้าใจกันได้ แล้วก็กำลังก้าวไปสู่ช่วงเวลาที่มันดีที่สุดนะคะของชีวิตรักนะคะ ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ชาวเมษแล้วก็ชาวส่องนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องเมเม่ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เมย์ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ สำหรับนะคะร้านหินมงคลชัยโยของเมย์นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สั่งซื้อหินมงคลไม่ว่าจะเป็นออเดอร์ราคาเท่าไหร่ก็ตามนะคะ ก็รับฟรีไปเลยนะคะ ของแถมก็คือหินมงคลนะคะ ขนาดพกพานะ ก็จะมีให้เลือก สาม แบบนะคะ มี rose quartz นะคะ มีไหมทองนะ แล้วก็ moonstone ซึ่งหินแต่ละชนิดก็จะให้คุณที่แตกต่างกันไปนะคะ อย่างเช่น rose quartz ก็เป็นเมตตามหานิยม ความรักนะคะ หนุ่มสาวก็ได้ ส่วน moonstone เนี่ยก็คือคนโสดที่ต้องการหาคู่แท้นะคะ แล้วก็ไหมทองตัวนี้ก็คือเอ่อเรียกเงินเรียกทองโชคลาภนะคะ การงานต่างๆนะ ถ้าสนใจก็สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ ปรึกษาได้ว่าอยากได้หินชนิดไหนช่วยเรื่องไหนนะคะ เมย์ก็จะสามารถที่จะนำเสนอให้ได้นะ ค่ะวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ